1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
ผู้ฟังคะวันนี้นะคะในส่วนของ1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิกนั้นเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของยาพาราเซตามอลแล้วก็ คีโตโคนาโซลที่เป็นอันตรายต่อตับนะคะ นี่มีสายผู้จัดการศูนย์วิชาการเฝ้าระวังและพัฒนาระบบยาเขาเรียกว่ากพย.จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงดร.นิยดาเกียรติยิ่งอังศุลีนะคะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณ พร
ค่ะ เรียนถามเพราะว่าอย่างคีโตโคนาโซลหลายท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกแต่พาราเซตามอลเนี่ยมันคุ้นเคยกับพวกเรามากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะการศึกษาตรงจุดนี้เนี่ยมันศึกษาอะไรคะ
คือที่เรานำเสนอครั้งนี้สองตัวไม่ใช่ยาใหม่นะ
ค่ะ
แล้วก็เราไม่ได้ศึกษาเอง 100% แต่ว่าเราชวนผู้รู้เนี่ยมาแลกเปลี่ยน
อืม
แล้วก็พบมีความคืบหน้าในหลายๆส่วน
ค่ะ
ทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยที่คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่อันที่หนึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะต้องได้รับทราบแล้วก็แม้ถ้าไม่ทราบก็ได้รับทราบ
ค่ะ ต้องรู้ซะ
ถ้าทราบแล้วยังไม่ได้ทำอะไรก็โปรดเร่งดำเนินการ
ค่ะ
กับของประชาชนเองก็จะได้รับรู้ด้วยแต่ต้องทวงตรงไม่ได้ทวงต้องชี้แจงนิดนึงว่าเราไม่ได้มาเพื่อจะสร้างความตระหนก
ค่ะ อืม
กับผู้ฟังจนไม่กินเลยนะคะเพียงแต่ว่าอะไรที่เราคิดว่าอันนี้ไม่จำเป็นละอะไรที่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วบอกได้เลยว่าพาราเซตามอลเนี่ยเป็นยาแก้ปวดลดไข้ที่ยังปลอดภัยและดีที่สุด
ค่ะ อืม
ที่ประชาชนจะมีใช้ได้
ค่ะ
แต่ ใช้เกินใช้นานใช้โดยไม่ระมัดระวังเรื่องต่างๆมันมีผลต่อตับอยู่ระดับหนึ่งถ้าใช้เกินใช้มากนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราควรจะต้องรู้ไม่ใช่ว่าปวดหัวปุ๊บหยิบกินเลย2เม็ด2เม็ดวันหนึ่งกินเป็นหลายๆครั้งเนี่ยอันนี้สุ่มเสี่ยง
อืม ค่ะอาจารย์ทีนี้หลายๆท่านอาจจะมีความรู้สึกอย่างกรณีของพาราเซตามอลนี่มันเหมือนยาสารพัดนึกของเรานะนึกอะไรไม่ออกปวดนู่นเป็นนั่นเป็นนี่ก็กินพาราเซตามอลไปก่อนอย่างกรณีของคีโตโคนาโซลนี่เป็นยาทั้งสองชนิดแล้วกันมันเป็นยาที่ไว้ใช้เพื่ออะไร
ใช่ อันที่หนึ่งนะพาราเซตามอลก่อนใกล้ตัวทุกคนจะคุ้นเคยปวดหัวเป็นไข้มีอยู่ 2อย่าง
ค่ะ ค่ะ อ่า
เราต้องบอกก่อนเลยนะว่าเขาไม่ได้รักษานะ
ค่ะ
แค่บรรเทา
อ๋อ
ต้องหาสาเหตุปวดหัวเพราะอะไร
อืม
ใช่ไหมเป็นหวัด
ค่ะ
หรือความดันโลหิตสูงหรือจุดๆๆเยอะแยะไปหมดหรือเป็นไข้เพราะอะไร
ค่ะ ค่ะ
แค่ทำให้ไข้ไม่สูงจนเกินไป
ค่ะ
แค่ทำให้เราไม่รู้สึกปวดแต่สาเหตุยังอยู่
อ๋อ
ต้องหาสาเหตุ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการรับประทานเรื้อรังนานๆโดยไม่ไปหาสาเหตุเนี่ย ทำให้ขาดโอกาสที่จะรีบวินิจฉัยแต่เนิ่นๆจะต้องเล่านิดนึงว่าที่เราไปตามมาเนี่ยแคนาดาเนี่ยแก้
ค่ะ
คำแนะนำเลย ปวดแก้ปวดแล้วกันไม่ใช่แค่ปวดหัวอย่างเดียวปวดอะไรหลายๆอย่าง
ปวดอะไรก็ได้อ่ะ
ใช่นะ ไม่เกิน5 วัน
อ๋อลดปริมาณนะ
ถ้า 5วันกินแล้วยังปวดอีกต้องเลิกแล้วนะต้องไปหาสาเหตุไปพบแพทย์
อืม ค่ะ โอ้ค่ะ
นะ เป็นไข้เนี่ยเขาลดเหลือแค่3
อืม
วันเอง
นะโอ้โห
3 วันไข้ไม่ลดนี่คุณต้องพบแพทย์แล้วต้องไปหาเหตุปัจจัยจริงๆนะอันนี้คือสิ่งที่เขาเตือนมาเลยรวมทั้งมีคนเนี่ยแหละโอ้ยเป็นยาวิเศษเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ อ่ากินทุกอย่างแหละ
ก็วันมีอะไรนึกอะไรไม่ออกใช้พาราเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ ไม่ได้ใช้ไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นยาเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณอนันต์โทษมหันต์
ค่ะ
ไม่มียาที่เรียกว่าปลอดภัยในโลกนี้ยามีโทษแล้วแต่บางอย่างถ้ากินถูกต้อง อาจจะไม่มีอันตรายบางถ้ากินไม่ถูกต้องเนี่ยมีแน่นอนกินมากกินเกินนี่มีแน่นอน
ค่ะ
บางอย่างถึงกินถูกต้องแล้วก็อาจจะเกิดผลต่อร่างกายได้เราต้องรู้
ข้างเคียงอืม ค่ะ
และ เตรียมป้องกัน หรือได้รู้เบื้องต้นหรือเร่งตรวจแต่เนิ่นๆ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แล้วส่วนกรณีของคีโตโคนาโซลล่ะคะ
คีโตโคนาโซลถ้าเรา เห็นฟังโฆษณาอาจจะเคยได้ยินอยู่บ้าง
ใช่ค่ะ
พวกที่เชื้อราโฆษณา
อ่า
หลายแหล่ใช่ไหมคะก็จะอยู่ในแชมพูอยู่ในครีม
ค่ะ
อยู่ใน อาจจะเป็นน้ำยาทาภายนอกแล้วกัน
เราไม่ได้กินมัน
เนี่ย ใช่อันนั้นใช้ได้ไม่เป็นไรเขายังไม่ได้ห้ามแต่ถ้าพวกที่รับประทานเนี่ยบางคนก็อาจจะไปซื้อที่ร้านยา หรือบางแห่งร้ายหน่อยอาจจะไปถึงร้านชำในต่างจังหวัด
อืม
อาจจะมีโผล่มา
ค่ะ
อย่างไรก็ตามพวกนี้ ไม่ใช่ยาที่หนึ่งประชาชนไม่ควรมีไว้ติดตัว
อ๋อเหรอคะ
ประชาชนไม่ควรซื้อใช้ด้วยตัวเอง
ไม่ใช่ยาประจำบ้าน
อย่างน้อยต้องเภสัชไม่ใช่ยาสามัญประจำบ้าน
อืม
ต้องให้เภสัชกรอย่างน้อยเภสัชกรเนี่ยจ่าย
ค่ะ ค่ะ
และข้อมูลล่าสุดที่เราได้รับได้ติดตามจากต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าแม้แต่เภสัชกรก็อาจจะเอาไม่ไหว
อ่า
เขายกระดับขึ้นไปให้อยู่ในโรงพยาบาล
แพทย์เลยอ๋ออ๋ออ๋อ
เท่านั้นคือแพทย์และโรงพยาบาลนี่ไม่ใช่แค่โรงพยาบาล
ค่ะ
เล็กๆด้วยนะเขาเสนอว่าโรงพยาบาลต้องติดตามใกล้ชิดแล้วก็การใช้เป็นยาว่าเอ้ยเป็นเชื้อราทั่วไปใช้ได้เนี่ย
อ๋อ
เขาบอกให้ระวังละไม่ได้เพราะว่าอันนี้มีความสุ่มเสี่ยงในขนาดใช้ถูกก็ยังมีความสุ่มเสี่ยง
อ๋อ
ต่อการเกิดปัญหาต่อตับ
ค่ะ ทีนี้
เพราะฉะนั้นจึงต้องมากระตุ้นและที่เราได้ทราบมาซึ่งต้องตรวจสอบนะ
อ่า ค่ะ
ว่าบริษัทต้นแบบอ่ะซึ่งเขาผลิตมานานแล้วล่ะตอนนี้ยาสามัญก็มีแล้วเนี่ยเขาขอยกเลิกทะเบียนตำรับ
อ๋อเหรอคะ
ขอยกเลิกเนี่ยขอยุติการจำหน่าย
ขอยุติเอออ่า
ขออะไรเนี่ยหนึ่งจากร้านยาแน่นอนเขายุติละ
ค่ะ
ทำเรื่องจดหมายถึงร้านยาแจ้งอย.ไปเรียบร้อยแล้วว่าขอยุติร้านยา แล้วก็ในโรงพยาบาลอาจจะกำลังหมดไป
ค่ะ
บางคนก็บอกว่า การตลาดบ้างไม่ดีจะมียาตัวใหม่ก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าเกิดมันมีปัญหาต่อตับอย่างที่มีผลกันทั่วโลกรายงานมา
ใช่ใช่ ค่ะ
อันนี้อย.ต้องทำอะไรแล้วมั้ง
ค่ะ
ติดตามเข้มงวดไหม มีการออกคำเตือนเพิ่มเติมหรือถึงขั้น เรียกบริษัทยาชื่อสามัญที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ย
ค่ะ
เอามาคุยกันมาปรึกษากันดูซิว่าอันนี้สุ่มเสี่ยงแล้ว
อืม ค่ะ
ต้องจัดการอะไรมีมติกรรมการยาไหมอนุกรรมการติดตามความปลอดภัยเรื่องนี้มีไหมหรือระบบติดตามของอย.มีไหมอันนี้สำคัญ
ค่ะ ค่ะทีนี้ที่บอกว่ายกเลิกทะเบียนตำรับยาไปนี่หมายถึงว่าอีกหน่อยมันจะไม่มีชื่อ ยานี้ใน กระบวนการในท้องตลาดละหรือยังไง
คือเท่าที่อ่านจดหมายมาก็คือว่าแจ้งขอยุติและยี่ห้อแล้วกันอย่าบอกว่า
อ่าอ่า
เพราะคีโตโคนาโซลคือชื่อสามัญ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ละบริษัทก็จะมียี่ห้อของตัวเองชื่อหลากหลายกันไปยี่ห้อของบริษัทต้นแบบนี่แหละถ้าเอ่ยชื่อมาทุกคนก็คุ้นเคย
ค่ะ ร้องอ๋ออ่าค่ะ
นะเขา บอกว่าไม่มีร้านในร้านยาเท่าที่เขา
ค่ะ
แจ้งอย.ไปว่าเขาเรียกเก็บหมดเลยเนี่ยอยู่แต่ยาชื่อสามัญยังมีไงคีโตโคนาโซล
อืม ค่ะ ค่ะ
ในตัวอื่นรูปลักษณ์อื่นยังมีอยู่ในร้านยา
ค่ะ
นะอันนี้คือ
เอ ค่ะ แล้วอย่างนี้
ไปซื้อได้
แล้วอย่างนี้เนี่ย
เชื้อราทั่วไป
อย่างในต่างประเทศกับในบ้านเราเนี่ยนะคะคือมันมีความสัมพันธ์กันไหมคะที่อื่นเขายกเลิกของเราจะยกเลิกไหมหรือเรามีมาตรการแบบลักษณะการรับลูกในวงการยานี่ยังไงบ้าง
คืออันนี้เป็นสิ่งซึ่ง พูดได้เลยว่ายังไม่ได้มีฉันทามติทั่วโลกว่าฉันถอนเธอถอนแต่ถ้าบริษัทยาบอกว่าฉันขอถอนทั่วโลก
อ๋อ อ่า ค่ะ
เช่นบริษัทยากรเนี่ยบอกฉันขอถอนผลิตภัณฑ์นั้นทั่วโลกอันนี้ชัดเจนว่าเราก็ต้องถอนด้วยอยู่แล้วเพราะว่าเขาขอถอนทั่วโลก
ค่ะ อ่า ค่ะ
แต่ที่เขาขอถอนบางประเทศ ก็อยู่ที่หน่วยงานนั้นๆจะติดตามปัญหา
อืม ค่ะ
และมีกติกาที่ชัดเจนอย่างไรซึ่งเราก็เคยพบว่ามียาบางตัวก็ถอนไปในบางประเทศเราเองก็ยังคงมีอยู่
แต่เรายังขายอยู่อืม
หรือบางอย่างเราก็ถอนที่ต่างประเทศเขาไม่ถอน
ค่ะ
วงเล็บเพราะเขาไม่มียานี้อยู่แล้วเป็นต้นนี้เป็นต้นหรือเรามียาสูตรสลับตามบางอย่างที่ต่างประเทศไม่มีการเราถอนไปต่างประเทศเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนกับเรา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เขามีระบบสากลว่าถ้าใครถอนตัวไหนเนี่ยแจ้งไปหน่อยสิอย่างน้อยองค์การอนามัยโลกควรจะรวบรวมยาที่ถอนทั่วโลกเอาไว้ ถ้าเราเกิดมันยาสมมตินะยาตัวนี้ถอนไปแล้ว 90% ของทั่วโลก เราในฐานะผู้ควบคุมเราจะรู้สึกเดือดร้อนไหมเราต้องเดือดร้อนใช่ไหมฮะ
ควรจะเดือดร้อน <laughs> ก็ไม่มีกันแล้ว
ควรจะเดือดร้อน เราต้องเดือดร้อนและถ้าเราประชาชนรู้แต่ผู้ควบคุมยังไม่ทำอะไร
อืม ยังไม่รู้อ่า
เดือดร้อนใช่ไหม
ค่ะ
เราต้องเดือดร้อนและเราก็เป็นคนส่งเสียงแทน
ค่ะ
ประชาชนเราก็มีสิทธิ์ส่งเสียงไปถึง
อืม
ผู้ควบคุมกฎนะไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์เลยเรามีสิทธิ์
ผู้ควบคุม ค่ะ
ทักท้วงได้
ค่ะที่ว่ามันมีผลต่อตับมันทำให้ตับเป็นอะไรคะ
ตับเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็น อวัยวะที่สำคัญ
ค่ะ
มากหนึ่งตับสร้างสารอาหารสำคัญสำคัญให้ร่างกายนะคอเลสเตอรอลสร้างที่ตับนะ
ค่ะ
คอเลสเตอรอลนี้ร่างกายนี่ รับเข้ามาภายนอกแค่ 20% เองนะ
อืม
เราต้องสร้างเองเพราะคอเลสเตอรอลขาดไม่ได้
ค่ะ
ขาดนี้เป็นเรื่อง ตับยังช่วยกำจัดของเสีย
ค่ะ
สารเคมียาเยอะทั้งหลายแหล่ส่วนใหญ่ถูกกำจัดที่ตับ
ค่ะ
เพราะตับมีความสำคัญมาก
ค่ะ
และ ก็การเกิดปัญหาต่อตับอาจจะมีแค่การทำงานของตับเสียไปบางส่วน
ค่ะ
หรือรุนแรงถึงขั้นไปเรื่อยๆก็แล้วแต่สิ่งที่จะมากระทบ
ค่ะ
เช่นถ้าเป็นไวรัสตับอักเสบอันนี้รุนแรงหน่อย
ค่ะ
ตับอักเสบก็คือตับ สูญเสียการทำงานโครงสร้างรูปร่างอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
บางถ้าถึงขั้นรุนแรงมากๆเราก็เคยได้ยินชื่อตับแข็ง
กับค่ะ
ตับแข็งนี่จากอะไรจากแอลกอฮอล์
ค่ะ
ใช่ไหมยาก็เหมือนกันยาก็มีผลซึ่งแตกต่างกันบางทีก็อาจจะแค่
อ๋อ
การทำงานภายในหรืออาจจะขั้นทำให้ตับเนี่ย
ค่ะ
การบกพร่องไปในโครงสร้างได้เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เขาก็มักจะพูดกันรวมๆว่าก็อาจจะเกิดการ
ค่ะ
เป็นพิษต่อตับ
ค่ะ
ตับอักเสบ แล้วก็รุนแรงขึ้นตามลำดับแต่ ต้องยืนยันว่าอาจจะบางสำนักข่าวอาจจะคลาดเคลื่อนมานิดนึงคือ เราไม่ได้บอกเลยว่ายาพาราและคีโตทำให้ตับเป็นมะเร็ง
ค่ะ
แต่ว่าพาราและคีโตเองเมื่อมีผลต่อตับและยิ่งได้รับปัจจัยเสี่ยงอื่นๆด้วย มีความเสี่ยงที่จะพัฒนาการลุกลาม มากขึ้น
ค่ะ
เพราะเมื่อตับอักเสบไปแล้วเกิดตับแข็งโอกาสที่มันจะลามต่อเนี่ยมีแล้วถ้าตับชำรุดไปแล้วการกำจัดยาจะลดลง
ค่ะ
เพราะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเคยแนะนำว่าถึงขั้นพาราเซตามอลนี่แหละเราจะยาบางตัวถ้ามีปัญหาเรื่องตับเนี่ยต้องระมัดระวัง
ค่ะ
ในคำเตือนเขาจะเขียนเอาไว้ผู้เป็นตับไตหรืออะไรต้องระมัดระวังการใช้ด้วยขนาดก็ต้องปรับไปด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะอย่างนี้ภาครัฐควรทำอย่างไรและผู้บริโภคหรือประชาชนควรทำอย่างไรคะ
อันที่หนึ่งเนี่ยนะเอาเรื่องผู้บริโภคก่อนละกันว่า เนื่องจากเป็นยาที่ใกล้ตัวนะอันที่หนึ่งเอาคีโตง่ายๆเลยอย่าไปซื้อใช้เอง
ค่ะ
และถ้าเขาจะต้องควบคุมให้เข้มงวดขึ้นเนี่ยควรต้องผ่านบุคลากรเท่านั้น
อืม
นะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าจำเป็นนะก็ควรจะต้องระมัดระวัง ดูการทำงานของตับหน่อยหนึ่งอันนั้นไป
ค่ะ
แต่พาราเซตามอลเนี่ยใกล้ตัวเรา
ค่ะ
แล้วก็เราเป็นยาสามัญประจำบ้านแต่ว่ามีจำนวนนะไม่ใช่ว่า ซื้อมา1,000 เม็ดเก็บเป็นยาสามัญประจำบ้านอย่างนี้ไม่ถูก
ค่ะ
นะควรจะมีแค่เพียงพอใช้ในระยะอันสั้น
อืม
นะคะผู้เชี่ยวชาญถึงขั้นระบุมาเลยนะจากที่เราแถลงข่าวไป
แล้วไม่ควรซื้อแบบพันเม็ด
ควรจะ ไม่ควรเกิน20 เม็ดในบ้านพอแล้ว
อ๋อเหรอคะโอ้ว้าย
20 เม็ดพอ
น้อยมากค่ะเรานึกว่าซื้อถูกซื้อกระป๋องใหญ่แล้วไม่ได้ถูก
ได้ถือว่าพอ เพราะว่าซื้อของใหญ่ถูกกว่า1,000 เม็ด
ถูกต้องค่ะ
อันที่1 1,000 เม็ดซื้อไปทำไมฮะเสียเร็วนะเปิดเข้าเปิดออกไงเราไม่ได้นึกถึงนะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราเปิดสมมติอ้าวไม่แบ่งกัน100 คน แบ่งบรรจุใส่ซองไปความชื้นความอะไรเนี่ยจะเปลี่ยนทันทีนะ
ค่ะ อ๋อ
โอกาสเสียหรืออะไรแล้วก็มันความสุ่มเสี่ยงที่เราจะใช้เกินจำเป็น
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอาจจะซื้อ
อืม
เสียอะไรนะเสียน้อยเสียยาก
ไม่เกิน 20เม็ด <laughs> ค่ะ
ซื้อเพียงพอใช้นะเพราะผลระยะยาวมันเยอะ
ค่ะ
นะหนึ่งอ่านฉลากให้ดีอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราเสนอก็คือว่า ขนาดยาต้องปรับละและจริงๆวงเล็บเราได้ข่าวว่ากรรมการยาเผอิญใช้เป็นกรรมการยาอยู่ด้วยพิจารณาเรื่องขนาดเรื่องคำตรงคำเตือนหรือ
ค่ะ
การติดฉลากให้ชัดเจนเนี่ยอยู่แล้วล่ะ
ให้ชัดอืม
แต่ยังไม่ทันใจวัยรุ่นอย่างพวกเรานักวิชาการก็เลยมากระทุ้งซ้ำว่าเห็นด้วยสนับสนุนเร่งทำแต่ยังมีอย่างอื่นด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันที่หนึ่งเราบอกเลยว่าตอนนี้ต้องดูขนาดให้ดี
ค่ะ
10 ถึง 15 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวต่อการกินหนึ่งครั้ง
ค่ะ
คุณศิวพรหนักเท่าไหร่วงเล็บมีคนไม่ยอมบอก
<laughs> อ่ะสมมติว่าคิดง่ายๆนะคะถ้า50
50ขนาดน้อยที่สุดถ้าน้อยกว่านี้อาจจะไม่ได้ผลนะ50คูณ10เป็นเท่าไหร่ฮะ500
500
เพราะฉะนั้นเรากิน500พอไม่ต้องกิน2 เม็ดนะ
1 เม็ดก็พอถ้างั้น
พอ
ค่ะ
นะแต่ถ้าเกิดน้ำหนักตัวอย่างดิฉัน70โอ้ยน้ำหนักเยอะไปหน่อย
ค่ะ ค่ะ
70เป็นเท่าไหร่ฮะ700
ค่ะ
แล้วกินยังไงอะถ้ามันมีแต่500
1 เม็ดครึ่งเหรอคะ
1 เม็ดครึ่ง
อ๋อ
หรือ เพราะว่าถ้า2 เม็ดเป็นเท่าไหร่อะ1,000 มิลลิกรัมเยอะเกินไม่ดีโอกาสเสี่ยงสูง
มันเกิน ค่ะ อืมค่ะ
นะ
อุ้แต่
ก็ต้องเม็ดครึ่งหรือถ้าเขามีอย่างขนาด325ดิฉันก็กิน650เอาต่างประเทศเดี๋ยวนี้เขาเริ่ม
อ๋อเหรอคะ 2เม็ด อ๋อ
จริงๆเขามีมานานแล้วล่ะบ้านเรามีเหมือนกันถูกโผล่เข้าออกออกเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ก็กิน2 เม็ดอย่างนั้นก็สะดวกแต่ว่าเราก็ต้องดูให้ดีเดี๋ยวไอ้ฉันเคยกิน2
ค่ะ
เม็ด325เผลอไปหยิบ500มาไม่ได้ดู
ค่ะ
แต่เรื่องที่หนึ่ง ดูขนาดให้หมายสองเนี่ยจะกินอะไรต้องรู้ชื่อทางยาอันนี้เป็นสิทธิผู้บริโภคเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
หมอสั่งมาเภสัชสั่งมาใครมาไม่มีชื่อยาท้วงทันที
ค่ะ
ขอชื่อทางยาด้วย
ค่ะ
ว่ามีพาราเซตามอลแต่สิ่งที่ผู้บริโภคมักจะกังวลมักจะหลงลืมคือ หนึ่งปวดหัวเป็นไข้กินพาราไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
สมมติกินเต็มอัตรา12 เม็ด ปวดขา ไปเล่นกีฬาเยอะปวดขาทำไมฮะก็ไปเอายาคลายกล้ามเนื้อมากินอีก
อ๋อ
เม็ด
มันจะมีพาราเซตามอลอยู่ข้างใน
บางยี่ห้อค่ะบางยี่ห้อมีบางยี่ห้อไม่มี
อืมอืมอืม ค่ะ
ก็ต้องรู้ด้วย
อ๋อมันจะได้ยาเกินค่ะ
แต่อยากยังไม่หมดอีกเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล ไปเอายาแก้หวัดที่เขาเรียกแก้หวัดที่เป็นแผง
อ่าอ่าค่ะ
มีพารา
โอ้โห
เพราะฉะนั้นคุณจะได้ double dose triple dose เลยด้วยซ้ำอันนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยท้วงไปว่าเอ้ยซึ่งเข้าใจว่าอย.เขากำลังจะทำแล้วล่ะ
อืมอืม ค่ะ
ทุกยาที่มีพาราเซตามอลต้องติดป้ายให้ชัดเจน
ค่ะ
เลยว่ามีพาราเซตามอลซึ่งอันนี้เป็นกติกาทั่วโลกเขาเริ่มรณรงค์กันละแคนาดา
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาอังกฤษเองเข้มงวด
ไทยก็จะต้อง
เลย
รณรงค์อันนี้ด้วย
ไทยก็ต้องระวังเพราะว่าปัญหาเนื่องจากที่เรียนเอาไว้ว่าปัญหาตับอักเสบ
ค่ะ
หรือปัญหาต่างๆตับเนี่ยจากยาเนี่ยมันมีอยู่
ค่ะ
ด้วยเพราะเขาก็เลยเข้มงวดเรื่องนี้มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็3อะไรอีกนะ ผู้บริโภค ถ้าอยากกินนานที่ตะกี้เรียนเอาไว้ว่ากินแค่พอบรรเทา
ค่ะ
ถ้าไม่หายเนี่ยต้องรีบไปพบบุคลากรสุขภาพปรึกษาเลย
ค่ะ
นะแล้วก็4อีกอย่างหนึ่งถ้าท่านเป็นโรคตับอยู่แล้วจะใช้ยาต้องระวัง
ค่ะ
นะไม่ใช่แค่พารายาที่มีผลต่อตับมีหลายตัวนะ
ทุกชนิดนะคะค่ะ
หลายชนิดอยู่ไม่ทุกชนิดแต่หลายชนิดที่มีผลกับตับด้วยเหมือนกันนะคะแต่เราเลือก2ตัวนี้เพราะว่าใกล้ชิดกับเราแล้วมันการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน
ค่ะ ใกล้เราที่สุด ค่ะ ค่ะ
นะ
วันนี้ขอบพระคุณนะคะอาจารย์คะดิฉันคิดว่ามันเป็นข้อเตือนใจนะว่ายาไม่ใช่ขนมนะ
ไม่ใช่ขนม
เห็นเม็ดเล็กๆเนี่ยมีฤทธิ์มากมายทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ทั้งบวกและลบค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก